และนี่คือ 4 ภาษากายที่จะทำให้ผู้ชายหัวใจละลายค่ะ ภาษากายที่จะทำให้ผู้ชายหัวใจละลายได้ ต้องเป็นภาษากายที่เขาเห็นแล้ว กระตุ้นให้เขาหลั่งฮอร์โมนโดปามีน และ 4 ภาษากายนี้ได้รับการยืนยันแล้วค่ะว่า สามารถทำให้ผู้ชายหวั่นไหวใจสั่นและก็ตื่นเต้นจนต้องหลั่งโดปามีนออกมาค่ะ ซึ่งโดปามีนเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติด การโหยหา และการตกหลุมรักนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ภาษากายที่ทำให้ผู้ชายหัวใจละลาย ใจสั่นตื่นเต้น ก็คือ smile with your eye ค่ะ คือการยิ้มด้วยแววตาของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยประเทศไหนในหลาย ๆ ประเทศพูดตรงกันหมดค่ะว่า การยิ้มที่ powerful และมีผลต่อหัวใจของผู้ชายมากที่สุดก็คือ การที่ผู้หญิงยิ้มออกมาจากแววตาของเธอนั่นเองค่ะ ยิ้มที่ออกมาจากแววตาเป็นยิ้มแบบไหน ยิ้มแบบนี้ค่ะ แบบนี้หรือแบบนี้ค่ะ คุณสังเกตไหมคะว่าการยิ้มที่ออกมาจากแววตา มันเป็นการบ่งบอกโลกภายในของผู้หญิงอย่างแท้จริงค่ะ มันบ่งบอกว่าโลกของเธอสดใสมากแค่ไหนค่ะ ยิ้มนั้นเป็นยิ้มที่สามารถดึงดูดให้ผู้ชายอยากเข้ามาอยู่ในโลกของเธอค่ะ เป็นยิ้มที่ทำให้เขาสงสัย เป็นยิ้มที่ทำให้เขาต้องแปลกใจ เป็นยิ้มที่ทำให้เขาต้องตื่นเต้นว่า โลกของคุณมันจะสดใส มันจะสนุกแค่ไหน คุณถึงได้เป็นผู้หญิงที่ยิ้มออกมาได้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากจะให้ใครอยากกระโดดเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณต้องมีรอยยิ้มที่ออกมาจากแววตา ให้เขาเห็นค่ะ ดังนั้นค่ะ เช็คตัวเองเลยค่ะว่า วันนี้เราสามารถยิ้มออกมาจากแววตาได้จริง ๆ หรือยังค่ะส่องกระจกแล้วมองดูตัวเอง ว่ารอยยิ้มของเรายิ้มออกมาจากแววตาได้จริงๆไหมค่ะ หรือมันได้ซ่อนความเศร้าไว้ในแววตา ซ่อนความผิดหวัง ซ่อนความด้อยค่าตัวเองอยู่ในนั้นหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นค่ะ มันก็จะสะท้อนออกมาจากแววตาของเรา ผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะกระโดดเข้าไปอยู่ในชีวิตของเธอ แววตาของเธอมันจะสะท้อนโลกของเธอ จงใช้รอยยิ้มจากแววตาของคุณ เชิญชวนให้ผู้ชายอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ค่ะ ข้อที่ 2 ภาษากายที่ทำให้ผู้ชายหัวใจละลายก็คือ play with your hair ค่ะ คือการที่คุณเล่นกับผมของคุณนั่นเองค่ะ คุณอาจจะไม่เคยรู้เลยใช่ไหมคะว่า ผู้ชายค่ะ เขาชอบเวลาที่ผู้หญิงบิดผมเล่น หรือว่าเล่นผมของตัวเองค่ะ รวมทั้งการเหน็บผมทัดหูค่ะ ผลสำรวจบอกเลยค่ะว่าผู้ชายค่ะ มองว่าสิ่งนี้มันน่าดึงดูดใจมากๆ พวกเขามองว่าผู้หญิงจะดูมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่มากๆ เวลาที่เธอเอาผมทัดหูค่ะ หรือว่าเวลาที่เธอเล่นกับผมของตัวเอง บิดผมเล่นค่ะ ม้วนผมของตัวเองค่ะ การที่คุณเอาผมทัดหูค่ะ ช่วงของใบหูช่วงนี้ค่ะ ลงมาใบหูลงมาแล้วก็ลำคอลงมาค่ะ เป็นช่วงที่ผู้ชายมองว่าเซ็กซี่ที่สุดในร่างกายของผู้หญิงค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากให้เขามองมาที่คุณแล้วหัวใจละลาย เวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ย ให้คุณเล่นกับผมของตัวเองบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ อาจจะม้วนผมของตัวเองบ้าง บิดผมของตัวเองบ้าง หรือว่าทัดหูค่ะ สิ่งเหล่านี้จะดึงดูดความสนใจเขาได้ในทันทีค่ะ แต่คุณต้องฝึกให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ อย่าให้มองว่าเป็นการจัดฉากค่ะ ข้อที่ 3 ภาษากายที่ทำให้ผู้ชายหัวใจละลายก็คือ Bite your lip ค่ะ คือการที่คุณกัดริมฝีปากของคุณนั่นเองค่ะ ผลสำรวจบอกว่านี่คือวิธีที่ได้ผลที่สุดวิธีหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายใจเต้นหนักมากค่ะ ก็คือการที่คุณกัดริมฝีปากของคุณเบาๆอย่างอ่อนโยนค่ะ เป็นการแสดงท่าทีที่อ่อนโยนแต่เย้ายวนใจที่สุดในสายตาของผู้ชายค่ะ เพราะฉะนั้นสาวๆค่ะ วันนี้คุณลองส่องกระจก แล้วลอง test ดูค่ะว่าการกัดปากแบบไหนที่จะดูเป็นธรรมชาติ ดูเย้ายวน น่ารัก น่าเอ็นดูที่สุดค่ะ เราต้องซ้อมแล้วก็วางแผนทุกอย่างในชีวิตค่ะ อย่าใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีการฝึกซ้อม ไม่มีการวางแผนใดๆค่ะ เพราะว่าการฝึกซ้อมการวางแผนจะทำให้เราได้เปรียบผู้หญิงคนอื่นค่ะ ข้อที่ 4 ภาษากายที่จะทำให้ผู้ชายหัวใจละลายก็คือ show your neck ค่ะ สิ่งที่เซ็กซี่จนหัวใจผู้ชายหวั่นไหวที่สุดอย่างหนึ่งในตัวของผู้หญิง ที่งานวิจัยแล้วก็ผลสำรวจการโหวตของผู้ชายรับรองมาแล้วก็คือการโชว์ช่วงนี้ค่ะ ช่วงคอค่ะ และยิ่งเป็นช่วงนี้ยิ่งดีมากค่ะ ก็คือช่วงคอช่วงหัวไหล่แล้วก็ collarbone ตรงนี้ค่ะไหปลาร้าค่ะ ช่วงคอแล้วก็ช่วงหัวไหล่แล้วก็ collarbone ค่ะ เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หัวใจของผู้ชายหวั่นไหวได้ และผู้ชายชอบมองค่ะ เพราะเขามองว่ามันเซ็กซี่ค่ะ และนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำไมหนุ่มๆค่ะ เขาชอบมองมาที่ช่วงคอหรือว่าช่วงหัวไหล่ collarbone ของสาวๆค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราอยากทำให้เขาหัวใจละลายเวลาที่ไปเดทค่ะ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือเสื้อผ้าที่โชว์ช่วงคอเปิดช่วงไหล่ค่ะ ก็คือช่วงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ช่วงไหปลาร้ามันจะทำให้เขามองคุณแบบไม่วางตาเลยค่ะ เขาจะใจเต้นหนักมาก จนเขาต้องหลั่งโดปามีนออกมาค่ะ ซึ่งโดปามีนเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติด การโหยหา และการตกหลุมรักนั่นเองค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะ องุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณ แจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ